สวัสดีครับน้องอะไรครับ
น้องชื่อ ครับ
ชื่อสุวินครับชื่อเล่นชื่อปันครับผมครับ
จังหวัดไหนครับ
อยู่สระบุรีครับแต่เรียนอยู่กรุงเทพครับผม
อยู่มไหนครับ
ครับตอนนี้มห้าขึ้นมหกแล้วครับครับ
โอเคครับ
น้องปันมีคำถามอะไรครับถามได้เลยครับ
ปันครับ ตอนนี้มันลังเลครับว่าจะแบบเป็นแพทย์หรือเป็นวิศวะอะครับผมคือผมมาชอบเรียนคำนวณเรียนแบบคิดเลขแบบฟิสิกส์อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าแบบเหมือนที่บ้านเขาเหมือนแบบอยากให้ผมไปเป็นแพทย์เพราะว่ามันแบบว่ามันมั่นคงกว่าอะไรเงี้ยครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดีจะคุยยังไงดีอะครับ
อ่าฮะ อ่ะสมมติตัดที่บ้านทิ้งก่อนน้องปันแล้วก็ตัดความชอบที่น้องปันบอกว่าชอบเลขชอบฟิสิกส์อะสิ่งที่เราอยากเป็นอะเราคิดว่าเราอยากเป็นอะไร
จินตนาการไม่ออกเลยครับผมมัน blank อยู่อะครับ
ถ้าน้องปันยัง blank อยู่จริงๆนะหนึ่งนะน้องปันลองไปดูคนที่ประกอบในอาชีพที่เราลังเลเลยที่เราบอกว่าเราอยากเป็นวิศวะนะเราอยากเป็นวิศวะแบบไหนคนที่คุมโรงงานคนที่ออกแบบผลิตภัณฑ์หรือแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ดูเลยว่าไลฟ์สไตล์อย่างนี้รายได้ประมาณนี้ชอบไหมแล้วถ้าสมมติเราลังเลหมอก็เทียบกับหมอเลยอ้าวหมอมีอะไรบ้างเราอยากจะเป็นหมอไหนไลฟ์สไตล์เขาอย่างไง
ครับ อ่า ที่ผมไม่อยากเป็นหมอคือแบบอย่างหนึ่งว่าผมเป็นคนที่แบบไม่ได้ชอบแบบเรียนเกี่ยวกับความจำอะไรเงี้ยครับผม
เราติดกับดักอย่างที่พี่เต้ยบอกไงก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไปมองเรื่องวิชาเรียนซึ่งวิชาเรียนเป็นเพียงแค่6ปีหรือ10ปีเท่านั้น
ใช่
หลังจากนั้นจะเป็นการทำงานและไลฟ์สไตล์ซึ่งพี่ค่อนข้างมั่นใจว่าตอนเนี้ยเด็กทุกคนในสายเราเนี่ยคิดภาพหลับตาคิดออกว่าจบหมอทำอะไรถูกไหมแต่เด็กอ่ะทุกคนเนี่ยหลับตาคิดภาพว่าจบวิศวะเป็นยังไงมันคิดภาพไม่ออกมันหลากหลายมากคนที่จบรุ่นเดียวกันคณะเดียวกันสาขาเดียวกันผ่านมา10ปีแล้วจะเป็น
ครับผม
pattern เดียวกันอย่างหมอ
หรือจะทำงานเหมือนกันไม่ใช่เลย
เพราะหมอจะเป็นอย่างนั้นอันหนึงของวิศวะในบ้านเราอะคือพูดตรงๆนะครับว่าบ้านเราอะไม่ได้มีตลาดรองรับจริงๆเนี่ยอย่างที่เมืองนอกมีอะไม่มีอย่าง
คือแบบ
ใช่
สายวิจัยแทบไม่ต้องพูดถึงเลยสาย
ครับผม
แต่เดี๋ยวนี้อาจจะเปิดกว้างขึ้น
วิจัย มีมากกว่าเมื่อก่อนอะมี
มีมากกว่าเมื่อก่อนแต่ที่พี่เคนพูดถูกเมืองนอกโอกาสเยอะกว่า
เยอะกว่ามากซึ่งพอบ้านเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันก็เป็นข้อดีในข้อเสียคือมันทำให้เราสามารถที่จะ
มุดได้ใช่
มุดออกไปในต่างๆโดยเอา skill ที่เราได้สะสมมาครับ
ครับผม
บอกน้องปันงี้ว่างานในเมืองนอกอ่ะด้วยความที่เขาเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีอ่ะ
ใช่มันมี research
ฉะนั้น
ครับผม
การวิจัยเขาจะหลากหลายมากเลยเมืองไทยเป็นผู้บริโภคเทคโนโลยี
ใช่ ใช่
แต่ณปัจจุบันดีขึ้นหน่อยละแต่ก็ยังเป็นบริโภคซะส่วนใหญ่อยู่ทำให้งานวิจัยมันไม่ได้หลากหลาย
ครับ
แต่ด้วยความที่งานวิศวะไม่หลากหลายเนี่ยน้องปันมันก็จะเปิดโอกาสให้วิศวะหลายๆคนเนี่ย
ครับผม
บิด
บิดไปทำงานอย่างอื่นที่ไม่ใช่วิศวะ
ใช่บิด
อ่า
แต่พอเราจบวิศวะมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีทักษะมีความคิดแบบวิศวะ ซึ่งสามารถ
ใช่
อ่าครับผม
เอาไป apply ได้
ไปทำอย่างอื่น
ต่อยอดได้
เอาไปต่อยอดได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยน้องปันต้องหาต้นแบบก่อนหาก่อนว่าเราอยากเป็นอะไรแล้วเสร็จแล้วอย่างที่เมื่อกี้พี่เคนบอกอะต้องลืมไปก่อนว่าเราถนัดอะไรเราเรียนอะไรเราชอบเรียนไม่ชอบเรียนอะไรหรือที่บ้านว่าไงตรงนั้นน้องปันทิ้งไปให้หมดเลยแล้วน้องปันลองโฟกัสเลยว่าเนี่ยเราอยากมีชีวิตยังไง
ใช่ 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 ไลฟ์สไตล์
หลังจากที่เราเรียนจบแล้วมองภาพเราให้ชัดเจนเราอยากเป็นงั้นหรือเปล่าถ้าเราเห็นภาพชัดเจนแล้วเราก็แค่เดินไปตามภาพให้มันสำเร็จนะครับน้องปัน
ครับผม อ่า ครับผม
สุดรวมๆอะครับน้องปันคืออยากจะให้ทำการบ้านกับอาชีพไม่น้อยกว่าการบ้านที่เราฝึกฟิสิกส์เคมีชีวะด้วยคือการเลือกรองเท้าสองคู่น้องยังดู
ครับ
detail มากกว่าการเลือกคณะ
อ่าครับผม
พี่ฝากเอาไว้แล้วก็ฝากถึงน้องๆทุกคนในสายด้วยนะครับ
ครับผม
ได้ครับขอบคุณมากเลยนะครับน้อง
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ปัน
มากครับ
มากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
สำหรับสายที่โทรมา ครับสวัสดีครับ
พี่ทอล์คน้องโทรแล้วโทรมา คุยกันนะครับ